เบคอนแบด เฮ้ย อยากจะเติมเกมไปโบ๊ะหัวคนแรงๆ ต้องเติมผ่านที่นี่เลย Pay to Win Top Up เพราะว่า Pay to Win Top Up เติมถูกเติมคุ้มเติมเร็วที่สำคัญนะครับผมปลอดภัย สนใจคลิกลิงก์ด้านล่างคลิปวิดีโอได้เลยครับ อุ้ยสไนเดี๋ยว ถ้ามันมี Falcon อีกตัวหนึ่งผมจะเล่นเป็นอันนี้นะครับผม มีพ่อค้าแล้วอยากเล่นแอดอ่ะ มันจะกวนตีนไปปะคือผมจะ เอาง่ายๆผมจะหลอยสไนนะผมก็คือพระมันฮิวตัวไหนผมจะไปตีอีกตัวหนึ่งง่ายๆมันต้องมีตัวหลอยผมจะเป็นหน่วยหลอยละกันรอบนี้นะครับผม งั้นจัดลิงก์พี่หน่อยละกันพี่จุงเฮ้ยจุงอะไร จุงแขน สวัสดีครับพี่จุงจุงแขน จุงแขนผมหน่อยไม้มีแรงนะผม อ่าเดี๋ยวรอก่อนรอก่อน รอมันแหลมก่อนมันน่าจะเอาแอดวนๆอยู่แถวนี้แหละ เวลาหายตัวแบบต้องเข้ามาเนียนในฝูงชนต้องมาหายตัวในฝูงชนเดี๋ยวเขาเห็นว่าเราอยู่ไหน มันใกล้พระตัวนี้ ลูดเลยอย่างนี้แหม เอาเกมหมาเกมหมาเกมค้าง แอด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 ตัวนึง แอดแอดหรอแอดแอดหรอแอดจะอยู่ แอดตัวเดียวจะอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้แอดหรือเสือวะ แล้วก็ลูดแงนแอนโอ้ไม่ได้นี่นี่นี่ ยาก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 เกินเมื่อกี้ damage ไม่ทันเห็นปะพระฮิวปุ๊บแบบเลือดเด้งแบบ เด้งเป็นหมอลำเลยอะ เสิร์ฟให้ถึงที่เลย ไหลหมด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  เนี่ยมันต้องมีตัวแบบ steal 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 เจ็บคอหมดแล้วแงอาวุธแตก อาวุธแตกก็ ก็หนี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  หนีไปได้ มันโดน stun โดนอะไรก็ไม่รู้เมื่อกี้มันหนีไปได้กดเต็มที่เลยนะ เมาส์นี่ขาดครึ่งแล้วตอนนี้ กดแรงจัด เมาส์นี่ขาดครึ่งไปแล้วนี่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 พ่อหนุ่ม หลุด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 โซนกึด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 ไหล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 แหมตีพระนี่แหละมา อือฮึอือฮึ ไหลไปให้หมดไหลไปให้หมด อืมหนีกันหนีกัน ไบโอไบโอไบโอผมชีวะ ผมชีวะหนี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 หายตัวหลอกหายตัวหลอกแล้วก็กลับมาฟันกึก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  มันเกินนะผม เมาส์ระเบิดตอนนี้เมาส์ผมลุกเป็นไฟแล้วตอนนี้เอา buff ให้เพื่อนกัน โอเคนะผม ลุกเป็นไฟโอเคสวย เห็นปะพอมีแบบตัวตุ๋ยนะครับผม พอมีตัวตุ๋ยก็เล่นง่ายเลยนะครับผมมีตุ๋ยปุ๊บก็คือแบบไหลเลย ได้สามคิวเอง คิวตั้งนานได้สามคิวเอง ผมต้องแฝงกายในฝูงชนนะครับผม รอมันแหลมก่อนแล้วมันทำอะไรอยู่บ้านอะ ขวามือปะ สองวิเหรอ แล้วอีกคนหนึ่งหายไปไหน เฮ้ยเอาเลยเหรอเอาเลยเหรอ ไม่ได้มุมมันบ่ได้นะผม พระอ่ะอุ้ยตัวนี้มันแหลมอยู่นะ สไนมันแหลมสไนมันแหลมสไนเซิร์ฟ จวดจวดไม่ได้จวดไม่ได้ อย่าว่าแต่จวดเลยยังไม่ได้แทงใครเลย มาจุ้งมาจวดอะไรล่ะ ไม่ถึงตัวนะผม อุ้ย นี่นี่นี่ โอ้ย โอ้ยล็อก snipe ผมเถอะลูกพี่กราบละ มันไม่ล็อก snipe ให้เมื่อกี้ผมกด tab รัวๆเลยมันไม่ยอมล็อก snipe ให้ผม ถ้าจะหมอบกราบอยู่แล้วเมื่อกี้ แล้วมันจะวาง gravity ลงมา วาดอะ โอเคสี่วินะครับผม snipe แหลมอยู่นะ snipe ฝั่งเขาค่อนข้างแบบ ค่อนข้างหากินง่ายอยู่นะครับผม โอเคไปเอา buff ก่อน auto cast ปับ แล้วก็ back slide หนี ล็อก snipe ต่อแล้วก็แทงถึงบ้าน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  มันวิ่งหนีพระเฉยนะครับผมพระฮิวให้มันแต่มันวิ่งหนีพระนะครับผมอะไรของมันก็ไปรู้ snipe คนเมื่อกี้ นี่แน่หนึ่งในฆ่าพระก็ยังดีนะครับผมคือถ้าฆ่าพระก็คือแบบลุมกินหมูได้เลยนะครับผมเมื่อกี้ วิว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 ตามมาตามมาตามมาผมกำลังไปผมกำลังไป อ่าอะไรอะไรจะทำ snipe ผมหมอ ไปใจเจอรถไถเจอรถไถรถไถฝั่งทนอะไรวะ วิววิววิข้างหลังวิข้างหลัง ว่าจะบ้าไม่เอามันเห็นไม่ได้หายตัวอยู่ รอแป๊บเปิดยังเปิดยังยังไม่เปิด ตาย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  ประกบประกบประกบ snipe ยังไงแอปมันก็เอา snipe อยู่แล้วนะผมมันเอาได้ตัวเดียวอะตาย back slide เข้าไปแล้วก็แทง แทงแทงไม่ได้แทงไม่ได้แทงไม่ได้ก็แทง ถอยกันถอยกัน วิ่งเหยียบเอาแซนก่อนแซนใครไม่รู้ละเหยียบมั่วไปก่อนตอนนี้ ต้องการเลือด สามคิว ดักรอกัน ดักรอที่ท่าตะโขง โอเค สวย อุ้ยมัน backslide บ่ได้ โอเค ชนะนะผม
Yes!
สวยงามนะครับผม ไม่เน้นเล่น เน้นโวยวาย <laughs> เน้นโวยวายไว้ก่อนนะครับผม